เดี๋ยวไปพูดคุยกับทางด้านของท่านสวอนุศักดิ์คงมาลัยนะคะสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าคุณหมอหน่อยนะคะตอนนี้คุณหมออยู่ในสายด้วยแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับคุณเล็กครับและสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่า
กลับมาพบกันอีกในตอนกลางเดือนพฤศจิกายน
ค่ะกับ
ท่ามกลางบรรยากาศโควิดที่ยังขึ้นขึ้นลงลงใช่ไหมคุณเล็ก
โควิดก็คือขึ้นขึ้นลงลงน้ำก็ขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่าในห่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของงานลอยกระทงเรื่องของอะไรเนี่ย น่าจะคึกคักแต่ว่าพอคึกคักไปแล้วเนี่ย
ครับ
โควิดจะกลับมาอีกหรือเปล่า
ชีวิตต้องสร้างสมดุล
ค่ะ
ชีวิตต้องเดินต่อไป
ค่ะ
จะเดินต่อไป แบบเศร้าสร้อยเหงาหงอย จะเดินต่อไป แบบยิ้มร่าแจ่มใส หรือจะเดินต่อไป แบบพอดีพอเพียง
อืม
ไม่ อะไรนะลิงโลดจนเกินไปแต่ก็ไม่เศร้าสร้อยจนเกินไป
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องพอดีพอดีอ่ะคุณเล็ก
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่พอดี เที่ยวบ่อยเที่ยวเยอะเที่ยวมากเที่ยวจัดธรรมชาติถูกทำลาย
อืม
ไม่ไปเลย ก็จิตสำนึกจิตตัวเองถูกทำลาย <laughs> ถูกไหมครับคนเราก็ต้องการการพักผ่อน
<laughs> ค่ะ
การปลดปล่อยในเรื่องของ ขยะที่อยู่ในสมองของเรา
อืม
ที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักเกิดขึ้นจากการไม่ได้พักผ่อน
ค่ะ
เกิดขึ้นจากการหาปัจจัยมาเลี้ยงตัวอะไรอย่างนี้ครับมันก็ต้องสร้างสมดุลนะในที่สุดสร้างสมดุล
อืมอืม ค่ะ
สติครับสติครับคุณเล็กครับสติสติ
อืม ค่ะ
มีสติแล้วก็จะหาสตังค์ได้
<laughs>
แต่ว่ามันก็จะต้องมีภูมิปัญญามีความรู้มีความเข้าใจ
อืม
ต้องใช้ให้ถูกใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดใช้อารมณ์ใช้อะไรต่ออะไรมันก็จะเป็นไปตามความ ผันผวนของสถานการณ์แล้วเราก็จะไปผูกกับ
อืม
ไม่มีหลักอะพูดง่ายๆ
ค่ะค่ะ
นะครับ
อืม ค่ะ
แล้ววันนี้นี่อยากจะคุยเรื่องท่องเที่ยวหรือจะคุยเรื่องหนักๆครับ
อยากคุยเรื่องท่องเที่ยวให้สมองโฟลว์ไปสักนิดนึงเพราะว่าอยู่ในห่วงของเทศกาลเดี๋ยวจะบอกว่าสงกรานต์อีกแล้วลอยกระทง
อ๋อ
นะคะใน
<laughs> อยากจะเรียกแบบเรียกสับปะรดว่าเป็นแตงโมหรืออะไรเงี้ยทั้งสีมันคนละสีกันเลย
โอ้ยนี่ไม่รู้ว่าในสมองนี่ทำไมพูดแต่สงกรานต์สงกรานต์สงกรานต์อยู่ทั้งที่มันเป็นงานลอยกระทงนะคะเนี่ยไม่แน่ใจ
ใช่ใช่เพราะว่าเราอาจจะรู้สึกว่าเราขาดสงกรานต์มานาน
อืม อืม
ใช่ไหมครับตั้ง 2 ปีเนี่ย
ค่ะ
แล้วลอยกระทงก็เลย ซึ่งมันไม่ค่อยปกติมีน้ำหนักอยู่แล้วก็พอไหวนะก็
อืม
เลยนึกนึกไปนึกนึกมางั้นสงกรานต์ก็แล้วกันอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นประเพณีตกลง สถานการณ์บ้านเมืองเขาอนุญาตให้เราจัดลอยกระทงมันมากน้อยแค่ไหนครับ
ที่ฟังข่าวแล้วเนี่ยคือเชื่อว่าพี่น้องประชาชนก็เริ่มสับสนแต่คือให้จัดได้แต่จะให้จัดเป็นกลุ่มเป็นกรุ๊ปก็ต้องมีมาตรการในการคุมเข้มอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
ครับ ครับครับ
ค่ะ ก็
ก็คงไม่ถึงกับทำให้หมดสนุกนะ
ค่ะอืม
ก็รู้จักระมัดระวังไม่ไปแออัดยัดเยียดไปยืนอยู่ด้วยกันอยู่อะไรต่ออะไรถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ เออ
ก็น่าจะดีแล้วก็อย่าง เลวร้ายที่สุดก็จะว่าเลวร้ายก็ไม่ถูกนะก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนี่อยู่กันเป็นคู่
อืม ค่ะ
จะมากับ คู่สมรสหรือ มาจากแม่บ้านมากับแม่บ้านถ้าเป็นพ่อบ้านหรือมากับพ่อบ้านถ้าเป็นแม่บ้านก็ เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วงั้นเขาทำไมเขาจะอยู่ห่างต้องห่างกันล่ะไม่จำเป็นเขาก็
อืม ค่ะ
ลอยด้วยกันได้อะไรทำนองดังนั้น
อืม
จึงเป็นเรื่องที่เป็นปกติแต่ไม่ปกติก็จะเป็นถ้าไปเจอคนอื่นล่ะ
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คุณเล็กเชื่อไหมครับว่าตอนนี้เวลามีกิจกรรมที่เขาจะต้องไปเจอไปปะทะสังสรรค์พบปะสังสรรค์กันเนี่ยเขาถ้าเขาซีเรียสมากๆมีหลักเกณฑ์มากๆเขาต้องให้ตรวจ ATK ไปเลยนะ
อ๋อ
แล้วต้องมีผลการตรวจไปยืนยันด้วยไปแสดงด้วย
อืมค่ะค่ะ
นะครับ อย่างแม้แต่อย่างมหกรรมวิจัยแห่งชาติซึ่งจะจัดขึ้นในตอน เดือนสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ ต้องมีการเอา ATK เนี่ยเสนอด้วยเหมือนกัน ถ้าไม่เช่นนั้นก็ไม่ให้เข้า
อ๋อ
จัดที่ World Trade Center นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จำเป็นเป็นมาตรการทางสาธารณสุข นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นมาตรการที่ดีอ่ะถ้าจะว่าไปก็ทำเพื่อให้เราปลอดภัย
อืมอืม ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
งั้นก็อย่างที่ว่า ไปให้สนุกถ้ามีศรัทธานะครับต่อเทศกาลลอยกระทงแล้วก็รู้สึกว่า ในความศักดิ์สิทธิ์นั้นเนี่ยศรัทธาเนี่ยสามารถจะใช้ได้แล้วนำไปสู่แรงบันดาลใจที่จะเป็นวิทยาศาสตร์ด้วยนะเพราะว่ามันก็จะเป็นความตั้งใจอธิษฐาน
ค่ะ ค่ะ
โน่นนี่นั่นอยากให้เราได้ จะไปขอขมา
ค่ะ
แม่น้ำนะครับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เรื่องจิตนิยมไม่ใช่เรื่อง
อือฮึ
ไสยศาสตร์อะไรมากมายเลยเป็น
ค่ะ
ความมุ่งมั่นในจิตใจของเราเองแล้วเราก็ไป
อืม
ใช้แนวคิดที่เป็นประเพณีธรรมเนียมวัฒนธรรมมานี่แหละในการที่จะไปทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็ทำให้เราเนี่ยปลอดโปร่งแจ่มใส ถูกไหมครับแล้วเราก็จะมีส่วนร่วมในการที่จะแยกขยะไม่ทิ้งขยะลงน้ำช่วยกันดูแล
ค่ะ ค่ะ
นะครับหรืออะไรทั้งหลายทั้งปวงก็จะ กลายเป็นติดเป็น สุขนิสัยที่ควรจะทำ
อืม ค่ะ
อะไรทำนองนั้นก็ถือว่าเป็นไม่ได้บังคับใครนะครับก็หมายความว่าพูดให้เพื่อตัวเองทำเมื่อตัวเองทำแล้วก็เชิญชวนชี้ชวนคนอื่นทำแต่ไม่บังคับคนอื่นเขาแต่ก็แนะนำเสนอแนะเนาะเชิญชวนเนาะอะไรทำนองนั้นครับ
ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะค่ะว่าจะไม่แตะนะคะในส่วนของคุณหมอเองเนี่ยเปิดสมัยประชุมแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อ้าวไหนว่าอยากจะคุยเรื่องเบาๆพอมาพูดเรื่องนี้ปั๊บมันหนักทันทีเลยนะฮะเนี่ย
<laughs> ก็คืออยากทราบ
แทนที่จะคุยเรื่องเบาๆต่อเนื่องไปเดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องหนักเนี่ยขอเรื่องเบาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลอยกระทงวันศุกร์ใช่ไหมครับเล็ก
ค่ะศุกร์ที่19ศุกร์19
ลอยกระทงศุกร์ที่19เนี่ยตอนบ่าย 2 โมงเนี่ยทางททท.สุพรรณบุรีเนี่ยเขาก็จะมีแขกมาชุดหนึ่ง
อืม
มาจากจังหวัดปทุมธานีก็คือเป็นชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็จะปั่นมาถึงที่สวนกล้วยเนี่ย
อ๋อ
นะครับสวนกล้วยเราก็อยู่ที่หลังวัดป่าเลไลนี่เองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วจากสวนกล้วยก็รวมตัวกันซึ่งก็ได้รับการเชิญชวนไปเหมือนกันผมก็ว่าถ้าว่างผมก็จะไปร่วมต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองด้วยนะครับ
อืมค่ะ
แล้วเราก็จะปั่นจักรยานไปถนนสายวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ
อืมค่ะ
ก็เท่าที่ดูน่าจะไปหลายๆจุดหลายๆวัดเหมือนกันแหละแล้วก็ไปถ่ายรูปไปอะไรทำนองนั้นคงกลับมาแวะที่มังกรสวรรค์ที่
อืม
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเสร็จแล้วก็กลับไปที่วัดป่าเลไลไหว้หลวงพ่อโตวัดป่าแล้วก็กลับไปลอยกระทงที่สวนกล้วยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อื
นะครับซึ่ง
มค่ะ
อีกอันหนึ่งก็เข้าใจว่าจะมีไปแวะทานข้าวนิดหน่อยนะครับระหว่างทางซึ่งตรงนั้นก็คงเป็นการที่ทางการท่องเที่ยว
ค่ะ
ท่าน ดูแลแขกเหล่านั้นนะครับซึ่งก็อยู่ระหว่างทาง
อืม ค่ะ
นั่นก็เป็นกิจกรรมที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวแบบสบายๆซึ่งถ้าจะมองนะคนปทุมธานีนี่ท่านก็คงจะไม่ค่อยมี
ค่ะ
โบราณสถานไม่ค่อยมีอะไรเหล่านี้เยอะ แทนที่ท่านจะไปเที่ยวอยุธยาท่านก็จะได้เลยมาแต่งชุด
อืม
สวยๆนะครับแต่งชุดอะไรนะฮะ แม่อะไรนะฮะ
อ่า นางวันทอง เดี๋ยว
ไม่ใช่
แม่อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่งชุดอเจ้า
เดี๋ยว อ๋ออ๋อเจ้าไม่กำลังนึกถึงสวนกล้วยกำลังนึกสวนกล้วยว่าเป็นขุนช้างขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอุ้ยใจ
ใช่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 
รู้สึกสับสนไปหมดแล้วเนี่ย
ก็หมายความว่า แต่งชุดไทยครับแล้วก็มาเดินแถววัดพระศรีรัตนมหาธาตุนี่ก็
ค่ะ อ๋อจ้ะ อืม
ได้บรรยากาศไม่น้อยทีเดียวแหละจะบอกให้นะครับงั้นก็ฝากเรียนท่านผู้ฟังนะครับถ้าหากว่าถึงวันนั้นเนี่ยจะชุดลอยกระทงก็จะเพื่อบรรยากาศที่ดีนุ่ง
อืม ค่ะค่ะ
อะไรนะฮะ โจงกางเกงโจงกางเกงรู้จักไหมฮะ
โจงกางเกง
โจงกางเกงโจงกางเกงที่เดี๋ยวนี้เขาทำเลียนแบบโจงกระเบนแต่ว่าเป็นรูปแบบของการใส่แล้วมีรัดที่เข่าก็จะทำให้เหมือนกับนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อไทย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็สวยดีแล้วก็ไปยืนที่วัดเก่าหรือเจดีย์เก่าหรืออะไรทำนองนี้นะครับก็จะได้บรรยากาศและทำให้เรารู้สึกว่าเรากลับไปย้อนยุคอะไรเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อืมอื
นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศไทยๆแล้วก็เป็นบรรยากาศของการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เชื่อมโยงเตรียมพร้อมเข้าสู่การฉลองปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า
ม อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก็มุ่งหวังว่าหลังจากต้นเดือน ธันวาก็จะมีมาตรการผ่อนคลายออกมาอีกชุดหนึ่งจากทางสบคใหญ่และสบคเล็กนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ของแต่ละจังหวัดนะครับสบคเล็กของแต่ละจังหวัดท่านจะ
ค่ะ อืม
พิจารณารายละเอียดอะไรต่ออะไรอย่างไรบ้างของแต่ละจังหวัดให้
อืม ค่ะ
เป็นมาตรการในทางปฏิบัติเพราะ คือการเปิดประเทศวันที่1พฤศจิกายนก็มีคนจำนวนหนึ่งเราไม่เห็นด้วย อีตอนที่ไม่เปิดก็โดนด่านะครับก็มีการกล่าวหากันว่ากันอะไรพอเวลามีการเปิดเอามีคนอีกกลุ่มหนึ่งก็มาว่ากันก็คราวนี้ก็ต้องสร้างสมดุลแล้วล่ะนะครับ
อืม อืม อืมค่ะ
ต้องพยายามที่จะทำให้สมดุลนั้นเนี่ยมันเป็นที่พอใจ ไม่พอใจน้อยที่สุดดีกว่าใช้คำอย่างนี้นะครับ
อืม ค่ะค่ะ
นั้นก็ตรงนี้ก็จะเป็น แม้กระทั่งเห็นไหมฮะในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพักผ่อนหย่อนใจ เกี่ยวกับเรื่องของศิลปวัฒนธรรมประเพณีการละเล่นอะไรต่ออะไรที่จะนำไปสู่ความสุขความสนุกสนานก็ยังต้องมีข้อตกลงเพราะมีเงื่อนไขถูกกำหนดมาโดย
อืม
โรคติดต่อที่ทำให้รัฐต้องออกกฎหมายออกมากฎระเบียบออกมาทำให้เราจะต้องปฏิบัติตามนั้นก็อึดอัดกันนิดหน่อยนี่แหละครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่สังคมจะต้อง หาความสมดุลจากกฎกติกามารยาทที่เราจะต้อง ทำกันขึ้นมาให้ได้
อืมค่ะค่ะ
นะพอมาถึงตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนักแล้วนะครับ
<laughs>
ตอนนี้ก็ที่คุยกับคุณเล็กอยู่ก็ในรัฐสภานะครับก็มีการประชุมอยู่นะครับประชุมรัฐสภา เพื่อพิจารณา ร่างรัฐธรรมนูญนะฮะแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พุทธศักราชซึ่งมีบุคคลคณะหนึ่งนะฮะที่ใช้ชื่อว่า Resolution นะฮะ Resolution นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เป็นผู้รู้แล้วก็อาจจะมีคนที่พอรู้ชื่อก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นบุคคลที่เขาเป็นครูอาจารย์เป็นนักวิชาการทางด้านนี้เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยนะฮะแต่ว่าก็ต้อง มีปัญหานะครับหลุดออกไป เขาก็มาเสนอแก้ไขนะครับแก้ไขก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็น4 ลอ
อืม
<laughs> นะฮะ เป็น4 ลอก็อันที่หนึ่งก็คือเลิกวุฒิสภา
อืม
นะฮะ แล้วก็มีอันที่สองก็คือเรื่องของให้ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงในเรื่องของระบบของศาลรัฐธรรมนูญหรือว่ากลไกองค์กรอิสระทั้งหลายทั้งปวงนะฮะ
ค่ะค่ะ
ให้สภาผู้แทนราษฎรมีอำนาจในการที่จะ ดำเนินการที่เกี่ยวข้องใดๆนะครับ
อืม
แล้วก็ยกเลิกในเรื่องของ ผลพวงรัฐประหารทั้งหมดเลยนะครับที่มีอยู่และสุดท้ายก็ยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศแนวทางการวางแผนสำหรับประเทศไม่ต้องทำอีก20 ปีให้ยกเลิกไปเลยเพราะเขาถือว่าเป็นผลพวงของการรัฐประหาร
อืม
อันนี้คือการเสนอของเขานะครับ อันก็สำหรับในส่วนของวุฒิสภาเองเนี่ยดูเหมือนจะ เป็น ถูกกล่าวว่าเป็นจำเลยในกรณีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นที่มาต่อให้ที่มาแบบผมซึ่งมีการเลือกกันเองมาจากทั่วประเทศนะครับ ใช้มีผู้คนที่สมัครเข้ามาจำนวนเป็นหมื่นๆคนนะครับแล้วก็มาเลือกกันเองแล้วก็มา เลือกจนกระทั่งเหลือ200คน
อืม
นะครับ ก็ใช้งบประมาณไป
ค่ะ
400-500 ล้านนะครับถือว่าเท่าที่ทราบนี่ก็จะเป็นตั้งแต่มีการรับสมัครตั้งแต่ที่ในระดับอำเภอระดับจังหวัด
ค่ะ
มีการเลือกกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นค่าใช้จ่ายพวกกันนั้น นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นงบประมาณที่ตั้งไว้ให้กกต.ในพันกว่าล้านแล้วก็ถูกกล่าวขานว่าได้สวชุดนี้มาด้วยงบประมาณพันกว่าล้านซึ่งไม่ใช่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเอาตัวเลขที่มันไม่ถูกมาพูดเพราะ
อืม
มีอคติอยู่แล้วอันนี้นี่ผมต้องนำเรียนต่อท่านผู้ฟังด้วย นะครับแล้วมันก็จะมีประเด็นว่าที่มาไม่ถูกเพราะว่าคสช.เลือกมาเอง
อืม
ก็คสช.เลือกมาก็เพราะว่าต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้5 ปี ในการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆให้เข้าที่เข้าทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการติดตามเสนอแนะและการเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ ซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช้สวชุดนี้แล้วเนี่ยโอกาสในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายเลย
ค่ะ
ยากมากทีเดียว
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะมันเป็นกลไกที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนโดยระบบของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกรัฐที่มีอยู่เรายอมรับว่ากลไกรัฐที่ แข็งตัวนะครับแล้วก็พัฒนาตัวเองมาจนกระทั่งเทอะทะหรืออะไรเนี่ยเป็นปัญหานะครับเราก็กลายเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ไม่ได้กระจายอำนาจลงไปสู่พี่น้องประชาชน
ค่ะ อืม อืม
ซึ่ง เรื่องของการกระจายอำนาจลงสู่พี่น้องประชาชนลำพังเพียงแค่ไปเลือกอบจ. เลือกอบต.
มีกำนันผู้ใหญ่บ้านอย่างที่ผมนำเรียนและพูดมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ยังไม่เพียงพอยังจะต้องเปิดบทบาทให้ภาคประชาชน เปิดภาคองค์กรชุมชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาองค์กรชุมชนที่มีอยู่ในตำบลทุกแห่ง
ค่ะ
รวมทั้งภาคประชาสังคมที่เขารวมตัวกันที่เป็นประเด็นต่างๆในหลายๆพื้นที่ทำกันในแต่ละเรื่องเนี่ยให้เขาได้มีโอกาสได้ในการนำเสนอเรื่องที่ดีๆนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นประเด็นที่เราต้องเร่งในการทำเร่งในการปฏิรูปอยู่แล้ว
อื
นะครับ
มค่ะค่ะ
อันการที่เขาจะบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดขอให้สวชุดนี้เนี่ยยอมรับเถอะว่าตัวเองเนี่ยมาจากสถานที่ที่ไม่ถูกต้องเลือกตั้งไม่ถูกต้องแล้วก็ ขอให้ลงมติเห็นด้วยกับคนที่เขาเสนอว่าไม่ให้มีวุฒิสภาอีกต่อไป
อืม
นะฮะก็ถือว่าเป็นเวทีของการที่จะเปิดใจกว้างในการรับฟังสิ่งที่เขามาวิพากษ์วิจารณ์อภิปราย
โอ้ ค่ะ
แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ต้องนำเรียนต่อท่านผู้ฟังด้วยนะครับว่าเราต้องวิเคราะห์วิจารณ์เราต้องมีข้อมูล
ค่ะ
ไม่ใช่อารมณ์ ต้องใช้ ความ รู้นะครับใช้ประสบการณ์
ค่ะ ค่ะ
ใช้บทเรียนในอดีตในความเป็นมาที่มีทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
ไม่ใช่ผมไปเรียนต่อมาจากฝรั่งเศสผมก็จะเอาแบบฝรั่งเศสดีผมไปเยอรมันมาผมก็ว่าเยอรมันดี ผมว่า สหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษดีก็ไปเอามาแล้วก็บอกงั้นเอาดีข้อดีของทุกๆประเทศมาแล้วมาใช้กับใครใช้กับประเทศไทย
อืม
แล้วมันจะใช้ได้ไหมครับคุณเล็ก
ค่ะ
มันก็ต้องใช้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นสังคมไทย
ค่ะ
บนวัฒนธรรมประเพณีไทย
ค่ะ
บนรูปการแบบที่คนไทยเขาดำเนินชีวิตมา
อืม
ไม่ใช่ว่าจะ ไม่เรียนรู้ไม่ศึกษาไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าเราก็ต้องเรียนรู้ศึกษาในสิ่งที่ดีๆแล้วเอามาประยุกต์ใช้บางงานประยุกต์แล้วก็ยังไม่เข้ากันกับวัฒนธรรมแบบไทยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องนำเรียนต่อท่านผู้ฟังเพื่อให้เกิดความเข้าใจ วันนี้มีการอภิปรายนะครับก็คงเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณสัก 11 โมง เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะครับผู้นำเสนอเขาก็จะนำเสนอตั้งแต่ประมาณ
ค่ะ
9 โมง ครึ่ง 10 โมงนะครับ
ค่ะ
ยาวไปจนกระทั่งถึง 10 โมงครึ่งเศษแล้วก็มีสสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลแล้วก็เพิ่งจะมี สมาชิกวุฒิสภาผู้อาวุโสท่านหนึ่งซึ่งได้อภิปรายไปนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นผู้ที่นำเสนอเนี่ยเขากลับมาอภิปรายอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็เขาจะมีเวลาทั้งหมดประมาณ3ชั่วโมงที่สามารถเสนอได้นะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ต้องนำเรียนว่าทำไมเขาถึงเข้ามาเสนอได้เพราะเขามีรายชื่อของประชาชน 120,000 กว่าคนนะครับเป็น
อ๋อ
ตัวเลขที่เป็นพื้นฐานซึ่งจริงๆเนี่ยรัฐธรรมนูญที่เขาว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ <laughs> เขาก็เข้ามาด้วยกลไกของรัฐธรรมนูญฉบับนี้แหละ
อื
นะฮะ
ม
ซึ่งก็ระบุไว้เพียงแค่ว่า 50,000 คนก็สามารถที่จะเสนอข้อมูลตรงนี้ได้แล้ว แต่เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องเรียกประชุมรัฐสภาทั้งสภา นะครับในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยก็ต้องทำหน้าที่ในการพิจารณาข้อเสนอของเขา ทีนี้ก็ต้องรอ
อืม
พิจารณากันนะครับดูฟังเหตุฟังผลของแต่ละฝ่ายแต่ว่าฟังดูเนี่ยมันก็จะมีว่าผู้ที่เสนอเนี่ยเขาก็จะบอกว่าถ้าเกิด ไม่รับเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะมีคนไปลงท้องถนนโอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นก็คงเท่ากับว่าเหมือนกับว่าถ้า ไม่ซื้อของชิ้นนี้ให้ฉัน ฉันจะไปยืนร้องไห้แล้วตะโกนร้องอยู่หน้าบ้านว่า
อืม
พ่อแม่รังแกฉันอะไรทำนอง
อืม
นั้นตรงนี้นี่ก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่เราก็ต้องเรียนรู้ประชาธิปไตยกันแบบที่แม้กระทั่งคนรุ่นใหม่เองจริงๆก็ต้องรู้กรรมวิธีในการที่จะเดินไปตาม ตรอกตามซอยตามประตูนะครับตามช่องทาง ที่ถูกต้องไม่ใช่เอาแต่อารมณ์หรือเอาแต่ความรู้สึกนึกคิดว่าตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่แล้วคนรุ่นเก่านั้นที่ผ่านมาใช้ไม่ได้เลยหรืออะไรทำนองนั้นครับ
อืม อืม ค่ะค่ะนี่คงต้องเป็นอีกประเด็นนะคะที่ต้องมองย้อนกลับมาแล้วค่ะคุณหมอว่าในส่วนของการที่จะเสนอ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันต้องอยู่ในบริบทของความถูกต้องด้วยแล้วก็ความเป็นจริงด้วย
ก็ถูกต้องครับ
อืม
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเหตุเป็นผลนะแต่บังเอิญในแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีความซับซ้อน
อืม
มีความเป็นมาและแม้แต่ผู้เสนอเองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าความคิดซับซ้อนเนี่ยซับซ้อนอยู่ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์
อืมอืม
หรือซับซ้อนด้วยเจตนาที่ไร้เดียงสาหรือไม่รู้ว่าสิ่งที่คิดที่ว่าดีกับบ้านเมืองนี้เนี่ยจริงๆแล้วคือไปเอาของฝรั่งมาใช้แล้วมันเหมาะไหม
อืม อืมค่ะ
นะครับเพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะไม่เห็นว่าในประเทศทางแถบเอเชียทำไมจีน คนพันกว่าล้านคนทำไมถึงต้องปกครองด้วยระบอบสังคมนิยมคอมมิวนิสต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าญี่ปุ่นทำไมถึงอยู่แบบมีพระมหาจักรพรรดิ
อืม
หรือว่ากัมพูชาทำไมถึงมีพระมหากษัตริย์หรือว่าลาวซึ่งเพิ่งถูกโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ไปเมื่อปี18กับ19อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับหรือแม้แต่
อืม อืม ค่ะ
เมียนมาก็ถูกโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ไปตั้งแต่ยุคโน้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5ซึ่งในส่วนรัชกาลที่5เราช่วงนั้นก็โดนรังแกจากฝรั่งต่างชาติมากเหลือเกินนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่เราก็จะบอกว่าฝรั่งต่างชาตินั่นน่ะมีมาตรฐานเราควรจะไปเอาเข้ามาซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ขอให้คนไทยเราช่วยกันคิดเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไม่รู้ว่าทำไมถึงช่วงนี้ต้องเปิดเพลง รักกันไว้เถิด
อืม
<laughs> ถูกไหมครับ
ค่ะค่ะบางทีนะคะคุณหมอมองนะคะว่าความคิดเห็นที่แตกต่างเนี่ยลืมบริบทส่วนหนึ่งว่า ในสภาพหรือว่าในสภาวะของแต่ละประเทศเนี่ยมีความแตกต่างกัน นะคะ
ใช่อันนั้นก็คือความเป็นจริงครับอันนั้นคือความเป็นจริง
ใช่อย่าง ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จำเป็นจะต้องเปิดใจ รับแล้วก็ฟังแล้วก็ไม่ใช่ออกมาในลักษณะที่ว่านอกจาก บอกรับฟังแต่ว่าบอกถ้าไม่ทำตามที่ฉันบอก ฉันจะเป็นอย่างนี้หรือจะมีคนมาทำอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อืม อืม
ก็จะทำให้เกิดปัญหากับบ้านเมืองได้แน่นอนเลยครับ
ค่ะ ค่ะก็ค่ะค่ะช่วงท้ายของรายการแล้วคุณหมออยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ฟังบ้างคะ
ก็ฝากท่านผู้ฟังว่ามาร่วมกันใช้สตินะครับใช้ปัญญาใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับในการช่วยกันสร้างสรรค์บ้านเมืองของเรานะครับโดยการ เนี่ยเลือกคนที่ดีๆไม่ซื้อเสียงนะครับในวันที่จะใกล้จะมาถึงแล้วรณรงค์นะครับเพื่อเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นซึ่งต้องเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละไม่ได้ตั้งใจจะมาเพื่อที่จะมาหากำไรหรือจะมาหา
ค่ะ
ผลประโยชน์ในการมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นนะครับอันนี้ฝากเลยเพราะตรงนี้คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลือกผู้ที่เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเป็นพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของสภาองค์กรชุมชนตำบลในพื้นที่
ค่ะ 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 อืม ค่ะค่ะ
หรือว่าภาคประชาสังคมในพื้นที่ปรึกษาหารืออย่างเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ให้ข้อชี้แนะถ้าหากว่าไม่ถูกต้องหรือชี้แจงในสิ่งที่เป็นปัญหาหรืออะไรทำนองนั้น
ค่ะ
ก็จะทำให้เราสามารถที่จะสร้าง ประชาธิปไตยจากท้องถิ่นขึ้นมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะว่า
ค่ะ
ระดับท้องถิ่นเนี่ยอีกตั้ง4 ปีเราถึงจะได้เลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
อืมค่ะค่ะค่ะยังไงวันนี้ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณคุณหมออย่างสูงเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีท่านฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ